มัน ทวนกัน มันผึกมันผลกัน นี้ฉะนั้นถ้าไม่เคลียร์แล้วก็ ต้องเห็นบุญเห็นกรรมนะ ในของข้อ มันต้องมีเหตุแล้วก็ต้องมีผล แล้วหาเหตุให้เจอด้วย แล้วต้องหาที่ต้นของเหตุนะ ทำอะไรต้อง รับผิดชอบ ในหน้าที่ นะ ในเรื่องที่เรายกมา มาเกี่ยวข้องมาทำ เรารับผิดชอบเรื่องนี้ยกเรื่องนี้มาทำ แล้วเรารู้เรื่องนี้ แล้วอย่างว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็ก เรื่องดีหรือเรื่องร้าย นะ ไม่ใช่คิดตื้นๆอยากทำดีนะ โอ้ พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าแม้แต่อยากทำดีก็ชื่อว่าเป็นตัณหา นั่น อยากทำดีแล้วเป็นตัณหาเป็นยังไงอ่ะโอ้อยากทำดี พอไปทำดีกับคนนี้แล้วเขาไม่ทำดีกับเราก็เสียใจอีกนะ เนี่ยคำว่าอยากทำดีแล้วเป็นตัณหา เอาแต่ความสำเร็จเข้ามา ให้ครบเลยนะ อ่า นั่นละเห็นทุกคนนั้นเบาลงเบาลงเบาลง นะ ไปแก้ทุกข์ของคนนั้นได้ ไปแก้ปัญหาของคนนี้ได้ นี่เรียกว่าไม่มี นั่น แล้วก็เตรียมตัวกันให้ดีๆเนี่ยข้อคิดคติธรรมทั้งหลาย